สวัสดีค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างจากชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูให้งานไปสองข้อนะคะ นั่นก็คือข้อที่ไหน ข้อที่สองใช่ไหมลูก แล้วก็ข้อที่ ข้อที่สี่ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกันก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันก่อนเนาะ อ่ะ ตัวนี้หนูกระจายมาเลยค่ะ ตัวนี้หนูก็กระจายมาเลย อืม กระจายมาเลย ตอนแรกก็เขียนโจทย์ก่อนนะคะ สามคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด ทั้งหมด สามครั้งนะคะ สามครั้งนะคะ นักเรียน อ่ะ ทีนี้ผลลัพธ์ไปเท่าไหร่ อ่ะ มาดูซิ จะเหมือนของคุณครูทำหรือเปล่า อืม อ่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งแปด บวกกันสามครั้ง อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือ สองจุดหนึ่งห้าสี่ นั่นเองนะคะ สองจุดหนึ่งห้าสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็คือ สองจุดหนึ่งห้าสี่ ตอบตอบนะคะ สองจุด หนึ่งห้าสี่ โอเค ข้อนี้เสร็จนะคะ ข้อนี้เสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ ลอกโจทย์ก่อน ลอกโจทย์ก่อนนะคะ สองคูณเก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด เท่ากับ เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด บวกกันกี่ครั้ง เก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด บวกกันสองครั้งนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ ได้คำตอบเท่าไหร่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ครูโบทำให้แล้วนะคะ สิบแปดจุดสองหนึ่งสี่ ทำไมถึงเป็น สิบแปดจุดสองหนึ่งสี่ ทศนิยมที่เราเอามาบวกมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเวลาคำตอบมันก็ต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ซึ่งเราจะนับจากฝั่งขวามือ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แล้วก็สามตำแหน่งใส่จุดนะคะ ตัวข้างหน้าก็คืออาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งตัว เป็นหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้ยึดว่าตัวที่เราเอามาบวกมันเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง คำตอบต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเท่านั้นนะคะ สิบแปดจุดสองหนึ่งสี่ นะ ก็จะเป็น สิบแปดจุดสองหนึ่งสี่ ตอบตอบ สิบแปดจุด สองหนึ่งสี่ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูเนื้อหา เนื้อหาต่อไปเลย มีวิธีที่ง่ายมากนะคะ ง่ายกว่าวิธีนั้นเลยนะคะ อ่า เขาจะเรียกว่าวิธีลัด วิธีลัดทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีลัดก็คือให้นักเรียน อ่า นักเรียนเห็นไหม โจทย์นะคะ เป็นทศนิยม แต่เวลาที่นักเรียนคูณให้นักเรียนนำมาคูณโดยที่นักเรียนอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงทศนิยม ก็คือให้นำตัวเลขมาคูณเลย เช่นตัวนี้นะคะ สามจุดห้า เวลาเขาตั้งมาคูณ เป็นการตั้งคูณแบบ อ่า เหมือนตัวเลขจำนวนนับปกติก็จะเป็น สามสิบห้า เลยนะคะ ตัดทศนิยมทิ้งไปก่อนนะคะ ตาม ต้องตัดก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะจาก สามจุดห้า กลายเป็น สามสิบห้า ตั้งคูณคูณกับ สาม เหมือนเดิมนะคะ ห้า สาม เป็น สิบห้า ทด ทดหนึ่งนะคะ ทดหนึ่ง พอทดหนึ่งปุ๊บ สาม สาม เป็นเก้า คูณกันเป็น หนึ่งร้อยห้า แต่ หนึ่งร้อยห้า นี้ ทีนี้ขั้นตอนนี้แหละค่ะ พอได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ พอได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้า นี้เป็นการคูณแบบจำนวนนับปกติ พอเราได้คำตอบออกมาแล้ว ให้เราย้อนกลับไปดูว่า มันจากโจทย์เนี่ยมันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง แล้วเราก็ใส่ไปเลย อ่ะ หนึ่งร้อยห้า ในโจทย์เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งถูกไหมคะ ถูกไหม พอโจทย์เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งปุ๊บ ก็ให้นักเรียนใส่เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งเลยนะคะ ใส่ หนึ่งร้อยห้า อ่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้า นะคะ หนึ่งร้อยห้า ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนับมาจากฝั่งขวามือนะคะ นับมาจากฝั่งขวามือ ก็คือเลขห้า แล้วก็ใส่จุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สิบจุดห้า เลยนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ โอเคเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างที่สองก็เหมือนกัน ห้า คูณกับ เจ็ดจุดศูนย์แปดห้า เราไม่ต้องไปตั้งกระจายนะคะ เราสามารถคูณแบบจำนวนนับได้เลยนะลูกนะ เราก็เอา เจ็ดศูนย์แปดห้า นะคะ ตัดทศนิยมทิ้งไปก่อน ขั้นตอนการคูณเราเอาทศนิยมออกไปก่อน ตั้งคูณอยู่กับ ห้า นะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไง เสร็จสรรพแล้วให้เรานำมาใส่ทศนิยมไว้เหมือนเดิมนะคะ ดูจากโจทย์เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง เราก็นับ สาม ตำแหน่งจากฝั่งขวามือ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม ตำแหน่ง และใส่จุด กลายเป็น สามสิบห้าจุดสี่สองห้า อ่ะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำพร้อมกันดูซิ อืม เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวข้อหนึ่งคุณครูจะให้นักเรียนทำเอง คุณครูจะทำข้อที่สองให้ดูนะคะ ตัวนี้ เราก็ตั้งเลยนะคะ ตั้งเลย เอ้า ตั้งเลยนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด หรือมีค่าเท่ากับ อ่ะ ตั้งเลยก็ได้ ศูนย์ จุดหนึ่งเจ็ด หรือ ศูนย์ จุด เอ่อ หรือ ศูนย์หนึ่งเจ็ด นั่นเอง เพราะเราตัดทศนิยมออก ตั้งคูณกับ สี่ นะคะ ตั้งคูณเหมือนจำนวนนับทั่วไป เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ลง แปด ทด สอง สี่ หนึ่ง เป็น สี่ เป็น ห้า เป็น หก สี่ ศูนย์ เป็น ศูนย์ อ่ะ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ อันนี้คือผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เวลานั้นเราก็เอามาเรียงเหมือนเดิม สี่ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เท่ากับ ศูนย์หกแปด แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มัน อ่า บรรทัดนี้นะคะ มันอยู่ในรูปของสัญลักษณ์การคูณแล้ว มีทศนิยมแล้วเราต้องใส่จุดนะคะ ทศนิยมจากโจทย์มันเป็นสองตำแหน่งใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสองตำแหน่งหนูก็ต้องเวลาตอบหนูก็ต้องใส่สองตำแหน่งด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า นับจากฝั่งขวามือนะคะ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งแล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ตอบตอบ ศูนย์จุดหกแปด โอเคนะคะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ ทำได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำข้อที่สามให้ดู อืม เดี๋ยวคุณครูทำข้อที่สามให้ดูนะคะ อ่ะ ตัวนี้นักเรียนก็ลอกมาเลย สามจุด เอ้ย สามจุดศูนย์สองสองสามนะคะ ก็เป็น สามศูนย์สองสาม คูณอยู่กับห้านะคะ คูณอยู่กับห้า ห้าสามเป็นสิบห้า ทดหนึ่ง ห้าสองเป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์เป็นศูนย์ บวกตัวทดหนึ่งเป็นหนึ่ง ห้าสามเป็นสิบห้านะคะ เป็นสิบห้าปุ๊บ อ่า ตัวนี้ก็คือผลลัพธ์นะคะ บรรทัดต่อมาก็คือ ห้า คูณอยู่กับ สามจุดศูนย์สองสาม เท่ากับเท่าไหร่ลูก หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้านี้นะคะ เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะจากโจทย์ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง หนูก็มาใส่สามตำแหน่งนับจากฝั่งขวามือ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง แล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตอบตอบ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ หนึ่ง ห้าจุด หนึ่งหนึ่งห้า โอเค แค่นี้เสร็จนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อที่ ให้นักเรียนทำข้อที่ สี่กับข้อที่ ห้าแล้วกัน ให้นักเรียนไปทำข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะ หน้าแปดสิบเจ็ดนะคะ อ่ะ สี่กับห้าหน้าแปดสิบเจ็ดนะคะ งานนะคะ งาน ข้อที่สี่กับข้อที่ห้า หน้าแปดสิบเจ็ด โอเค โอเคเนาะ หน้านี้นะคะ หน้าแปดสิบเจ็ดนะคะ ข้อนี้กับข้อนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิม เขียนใส่สมุดนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย คอมเมนต์ส่งใต้รูปภาพนะคะ แล้วก็สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ทักเข้ามาถามคุณครูว่าคุณครูครับผมค้างงานอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ในเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้คือนักเรียนต้องอ่าเช็คตัวเองก่อนว่า แต่ละโพสต์นักเรียนนั้นได้ไปคอมเมนต์ส่งหรือเปล่าในรายวิชาคณิตศาสตร์ เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ครูสอน สมมุติว่าอ่าสมมุตินะคุณครูเริ่มสอนวันที่หนึ่งใช่ไหมลูก วันที่หนึ่งมิถุนายนนักเรียนก็เลื่อนไปดูที่โพสต์วันที่หนึ่งมิถุนาแล้วไปอ่านตรงคอมเมนต์ว่ามันมีคอมเมนต์ของตัวเองส่งงานครูหรือเปล่าในวันนั้น ถ้าไม่มีแสดงว่าหนูไม่ได้ส่งนะคะ ถ้าไม่มีแสดงว่าหนูไม่ได้ส่ง ถ้าไม่ได้ส่งแล้วทำยังไง ถ้านักเรียนไม่ได้ส่งนักเรียนทำย้อนหลังแล้วก็เม้นต่อเพื่อนเลยในโพสต์นั้นเลยนะคะ ไม่ได้ส่งวันที่หนึ่งก็ต้องเม้นใต้โพสต์วันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเช็คเข้าไปตรวจเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมีนักเรียนหลายคนทักเข้ามาถามคุณครูนะคะ ทำให้คุณครูไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นให้นักเรียนเช็คเองก่อนนะคะ คุณครูบอกวิธีเช็คให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปดูเองก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย